บอลจบนะครับ หลังจากบอลจบ
ตามช่องพี่หนอด้วยนะ FC นะครับก็สวัสดีท่านครับมากดฝากช่อง MU NINE Channel นะครับ
ครับฝากด้วยครับผมฝาก
อ่าพี่หนอ Channel นะครับ FC ครับนะครับนี่คือ
เอฟ ซี ช่อง
MU NINE ครับผมเกานาปิดแฟลชนะครับหน้าผมดำครับ
เอาไรเหรอ
ไรนี่ไง
อ๋อ
นี่ครับอ่ะฝากช่องเราฝากช่องเรา
ครับฝากช่องพี่หนอ Channel นะครับผม
ใช่ฝากติดตาม
Channel ยาอุ้มนะครับ
Channel ด้วยครับยาอุ้ม Channel
ครับผม
ก็นางฟ้าซาตานนะครับ นะไปติดตามไปด้วยครับ
รถมา
ตอนนี้จ่าเอ็มถือกล้องออกมาแล้วนะครับ
ไม่เดือดไม่เดือดไม่เดือด
ยายเท่าไรแล้วของเขาเพิ่งได้กี่พันเองโอ้โห
เซ็ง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 นิดหน่อยเซ็งนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
เอาไปสัมภาษณ์บ่าวนู้นหน่อย
เนี่ยดูพี่หนอเนี่ยดู
บ่าวนู้ท่าทางจะสะใจมากเลย
นะกดติดตามด้วย FC นะครับไปติดตาม
บ่าวนู้ท่าทางจะสะใจมากเลย
Channel แล้วก็ยาอุ้ม
มาขอยกระเซียรถดูพญาพันธ์ทางกมาน่ะไล่เตะแล้วนะเขาโทรบ่ล่ะ
แม่นบ่แม่นบ่เอาไปดูดิไปดูดิ
อย่าบอกนะว่าเอาต้นไม้มาอีก
โอ้อะไรเต็มหลังรถ เต็มหลังรถ เอ้า เอ้า โอ้
นี่ยังมาเฮ้ย
เต็มหลังรถลุงพันธุ์นะครับเซอร์ไพรส์รอบค่ำนะครับ รอบดึกรอบดึก เอ้า
คือมาจอดไว้นี่
รถดับรถดับ
เอาต้องเข็นเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้ำมันหมดแล้วครับไปมาหมดดุนดุนดุนเราใช้ด่วนครับเราใช้ด่วนครับเอาเอาครับ
เอาอีหลีวะเนี่ย
เอาดูครับเอาดูครับ
อีหลีวะเนี่ยโอ้น้ำมันหมดนะครับ น้ำมันหมดน้ำมันหมด
น้ำมันหมดครับ
มันหมดน้ำมันหมด
ได้ครับมาหมดครับมาได้เลยครับ
เดี๋ยวไปซื้อใส่แกลลอนมา
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหมาจอดหมดหน้าบ้านลุงพลพอดีนะครับโอ้โหเกิดเรื่องสุดช็อกนะครับอีหลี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 รถล้อน้ำมันเบิดอีหลีเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ไปพอแล้วไปทางนี้
โอ้ยหอบโอ้ย
โอ้โห
ยังมา
อ้าว
หลอกกันนี่
โอ้โดนต้มนะครับอันนี้
ได้อยู่รถติดอยู่นะผมนะก็นึกว่าน้ำมันหมดจริงๆนะ
อ่ะรอไปบุกไปสัมภาษณ์ไป
ไปต่อบอก
ไปต่อแล้วยังมาหอดแปด
เอายังมาให้ไผ่ละนี่เราคือมาซอยนี่ซอยนี่
ของสั่งพงมั้
น่าจะเป็นของช่างพง
ของพ่อพงเหรอ อะไรเนี่ยทีวีจอแบน
ทีวีเหรอ
โอ้ถามหาทีวีอยู่
เราถามหาอยู่ในทีวี
ยากันยุงโอ้
เอาปืนกับไปบ่นี่
มันก็ลองไปรู้ประตูนะ
เอ้าพ่อฟื้น
ขวดน้ำมาขาดไว้
พยางไงเนาะมันหลายอย่าง
ใส่มาครับผม
ไปเหมา
โอ้ยคอยกันนึกว่าผู้ใดคอยหู้แล้วของใครกันนะ รู้แล้วของใคร
โหปลานี่เองโหเล่นมุกนะเมื่อกี้เนี่ย ผมก็นึกว่าน้ำมันหมดกำลังจะวิ่งไปซื้อน้ำมันเลย
โอ้ยยังดีนะ
จะเป็นมุกนะคะ
โอ้ดูครับ ตอนนี้กำลังแถลงข่าวด่วนนะครับ
เครื่องซักผ้าของเพื่อนของได้ของเพื่อนนะนะ แต่วันนี้ก็เลยว่าเออตอนบ่ายนั่นละประมาณ บ่ายโมง
ใจดีแท้
ผมก็เลยไปไป
ทางที่ดัก
ที่ไหนก่อนที่พ่อไปเอาไหนก่อนนี่
โอ้ของแท้เราบอก
มานี่ก่อนพ่อ
ของแท้ของแท้
วันนี้กว่าจะซื้ออะไรอะไรเนี่ยเนาะ ทั้งมันเอ่อเป็นผ้ายางเป็นยางเกี่ยวกับของไส้ที่อันนั้นนะนะ ก็หลายอย่างก็เลยไปเอาหมองนั่นแหละแล่นมาหมองนี่หมองนั่นหมองนี่กว่าจะครบเลย
ชอบแบบนี้บอกผมประมาณ
นะครับเพราะว่าไปกับมันไก่เนาะกว่าจะไอไปก็จะให้คุ้มนะ
นิ่งๆสิ
ประมาณประมาณนั้นแหละ
วันเลยนะ
เขาบอกคือลืมท้ายหมดเลยครับผม
โอ้ยแต่นั้นบอกว่า เดี๋ยวจะลดน้ำจะเก็บขยะเงียบเก็บคำสั่งไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่
ไอ้โทรศัพท์คือโทรบ่ติด
ผมผมลดน้ำแล้วลดแล้ว
โน่นถามด้วยโทรศัพท์โทรบ่ติด
ก็เลยว่าคันสีรอลดแล้วมันสิค้ำ
คำสั่งไม่เปลี่ยน
อ้าวไม่ใช่พี่ก็นั่งรออยู่นั่นก็พี่ก็นั่งรออยู่มันไม่ได้มาดูอะไร เออมานี้
ไหนเลยนี่เอาของฝาก
อ่าพี่น้องพี่น้องยกช่วยกันพี่น้อง
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ไปครับ
ยกช่วยกัน
อะไรนะ บนบนว่าจะได้ทีวีทีวีก็มา
ทีวีมาเลย
ให้ให้ใครกินเนี่ย
เอ้าอะไร
นี่อยากกันยุงนะ
โอ้เอามาเป็นโกดังเลยเนาะ
กินได้อยู่วะ
ที่เด็ดเลยตัวนี้
เอายก
ยุงหลายแต่ว่าแสดงว่ายุงเยอะเนาะ
ไป โอ้ยยกน้ำมาเลยเด้อถือกล่องให้ลุงพันธุ์พี่น้องเลย
อันไหนมันเบาๆผมจะยก
ไปดิสิแม่ แม่
ความ
วัดดีวัดดี
ตัวกันเนี่ยว่าแม่น้ำมันเบิด
อืม
โอ้ยพอดีมากพัดไอ้ จอดอันนั้นพอดีทางอ้ายเพื่อนพัด
พี่หอมหมกมุก
อยากออกกำลังกายเพื่อเป็นการลดความอ้วนอ่ะนะ
มุกแกงนะคะ
เพิ่นก็เลย
คนอื่น ทำให้ไอ้หอมคิดว่าโอ้ยแต่แล้วไอ้ไทยทำไมมามุดตรงนี้ คิดแบบตามมุกนะ
โอนติน
ครับผม พอดีถุงมันแตกนะถุงมันแตกรถ ให้แบบ
ถุงยางแตก
ใส่อันนี้นะ ใส่อันนี้เพิ่นนี่นะมันแตก ไปมันแตกแล้วเอาใส่บัวรถนี่ละ
โอ้ยไอ้โทรศัพท์นี่ก็ใช่ใช่ไหม
อันนั้นของท่านผู้หมวดนะ
อ้าว
ของหมวด
washing นี่น่าจะเป็นเครื่องซักผ้า washing
หนักมากเลยเจ้าอ่ะ
เอออันนี้เอามาใส่อันนั้น
อันซ้ายนี่อะไรเดี๋ยวอ่านก่อน
ใส่อันนั้น อันนั้นใส่อันนี้ โอ้สาย
เครื่องซักผ้าทั้งสองมั้ง
อืม
แปรงฟันไหม
เครื่องหลายเครื่องครับ
เครื่องอะไรเครื่องเนี่ยแบบนี้
อ๋อคนเพิ่นฝากซื้อมั้ง
ลุงมัน เครื่องซักผ้าทั้งสองมันนะ
แมน
เป็นเครื่องซักผ้าครับ
ตู้เย็น
กับตู้เย็น
อ๋อตู้เย็น
โอ้ตู้เย็นหน่อย
ตู้เย็นกระทัดรัด
ลำบากนะในอันนั้น
เพราะว่าเพิ่น
มานี่อันนี้นี่นี่อันนี้ของหนักของผมถือให้ กูหนักดีด้วยนี่
อันนี้คือ
ที่นอนเอ้ยผ้านวมผ้านวม
คือฮอดพี่คือฮอดน้องอยู่คนแบบใดจังไดเนาะ
แห้ง
มันสิบ่ดับอีกบ่
จัดไปข้างที่ มามามาสอง
อันนี้คือ เครื่อง
โอ้
พวกว่ามันละนะ
อ้าวเฮ้ยจ้าเอ้ยจ้าเฮ้ยหยัง
รุ่นรุ่นบอล
โอ้ยแมนยูว่าสั่น
เขาอ่อนเลยที่
ตัวนี้เป็น ตู้เย็น
แอร์แอร์
ฮะ
แอร์เคลื่อนที่
แอร์เคลื่อนที่ โอ้
ใส่สกันหันแห้งเลยพี่น้องเลย
อืม
ตูมตามครับมันในโพธิน่าจะเหมาะสมประมาณ
เนาะ
โอ้ผม
เอ้ยอย่าไปหิวใส่มันหาคา
เป็นบ่เศร้าดอยเขาเฮ็ดนะหอยเลยนะแขนนะ
เอ อ
นี่นี่ค่ะ
อ่านี่จ่าเอ็มนะฮะ
ของหนักๆแบบนี้ต้องจ่าเอ็มนะครับ
อืมโอ้
พอดียังปวดแขนอยู่นะ
ดุม
ยกหนักไม่ค่อยได้นะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
เคยถามเลยว่าทำไม
ขอบคุณช่างพงครับผม
นี่นะครับ
โอเคครับ